หลังจากที่มีการถกเถียงกันในเรื่องที่มาของ สามสิบ เสียงจากลีกภูมิภาคที่จะใช้สำหรับการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทำให้พลเรือเอกสุรวุฒิมหารมประธานคณะกรรมการกลางที่ได้รับการแต่งตั้งจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าให้มาจัดการเลือกตั้งจึงทำหนังสือถึงฟีฟ่าเพื่อขอความเห็นในเรื่องดังกล่าวล่าสุดฟีฟ่าได้ตอบกลับมาแล้วโดยให้คณะกรรมการกลางดำเนินการคัดเลือก สามสิบ เสียงสมาชิกในฟุตบอลลีกภูมิภาคใหม่ซึ่งทางคณะกรรมการกลางจะเร่งดำเนินการสรุปวันดำเนินการคัดเลือกให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้และคาดว่าจะได้ตัวแทน สามสิบ เสียงสโมสรสมาชิกในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้ทันการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ต่อไป โดยคณะกรรมการกลางจะเปิดรับผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนจะจัดการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้านนายมานิตวัฒนสารหนึ่งในคณะกรรมการกลางก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ยื่นใบลาออกจากคณะกรรมการกลางแล้วแต่ว่าตอนนี้คณะกรรมการกลางได้ขอให้มีการทบทวนใหม่และให้ช่วยทำงานให้เสร็จสิ้นส่วนสาเหตุที่ลาออกเพราะเห็นว่ามีงานในส่วนของกกท.ค่อนข้างเยอะอย่างไรก็ตามหากนายมานิตลาออกจริงจะมีผลต่อการทำงานของคณะกรรมการกลางแน่นอนเพราะหายไปครึ่งหนึ่งเหลือแค่สามคนซึ่งจะทำงานต่อได้หรือไม่ต้องรอคำสั่งจากฟีฟ่า